วันนี้นะคะในนามช่อง YouTube Happy m ม m องสากับ y กับ u b e ูลุงพันธงใจดีค่ะนำของที่ไม่ได้ใช้แล้วแต่ว่ายังใช้ได้นะคะมามอบให้กับพี่ประธานชุมชนเนาะประธานชุมชนนวลจันแซ่โซค่ะพี่พี่นวลนวลจันทร์แซ่โซนะคะเป็นประธานโครงการค่ะกุ้งเป็นทั้งประธานโครงการและชุมชนค่ะและและประธานชุมชนกุ้งเคยมาบริจาคที่นี่ครั้งหนึ่งแต่ครั้งนั้นไม่เจอพี่ แล้วเดี๋ยวพอดีช่วงนี้เป็นช่วงที่ยังเก็บของไม่หมดอาจจะต้องมีมาพบพี่อีกครั้งหนึ่งค่ะฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็ใครที่นำไปใช้ประโยชน์ได้ก็นี่แหละค่ะยินดีมากอาจจะอันไหนใช้ไม่ได้ก็ขายเป็นกิโลไปเลยใช่ค่ะก็เป็นรายได้เป็นกองกลางอะไรกนไปเดี๋ยวจะมีอีกเรื่อยๆค่ะค่ะขอพคุนค่ะพี่นนท์จันในชุมชนเะาจริงๆเนี่ยค่ะแงเรื่องอะไรบ้างเพราะว่าอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งในการประกาศ หลายอย่างเนาะมันเปทางทางรถไฟค่ะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าก็มีส่วนหนึ่งที่พ่อมาให้ค่ะก็ไม่มากะคแต่ถ้าให้เขาขาดแขนเขาลำบากจริงเขาคงจะลำบากนึกที่อยหัวใส่บ้านเรื่องอะไรของเขาองเขาเขาเก็บทุอย่าที่จะทําอะไรก็ลำบากเป็นที่ทางรถไฟคคค่่่ะะะทางรถไฟลำบากอันนี้เราก็ ประชาสัมพันธ์เนาะเท่าเท่าที่เราในสักิยาาพเราทําได้แต่สิ่งที่เราทําได้ก็จะให้พวกอย่างเงี้ยหนังสือเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเขาก็หลายหลายคนที่พูดกับธานเขาก็ฝากความหวังไว้กับรัฐบาลชุดใหม่ค่ะเขาจะจะพูดอยู่ก็เราก็จะพูดใช่ใช่ใช่รอดูเนาะรอดูดูว่านายกคนใหม่นี้จะช่วยเปลี่ยนแปลงศรษฐกิจดีขึ้นค่ะแล้วในเรื่องของคนว่างงานล่ะคะอย่างมีมีแบบ ว่าง,งานอย่างโน่เนเป็นทําบริษัททำความสะอาดเมื่กี้ขาดแคลนงงานนะคะ,<อ>ะมีคนแบบว่าอยากทํางานไหมอะไรไหมแบบบางทีถ้าขาดคนเนี่ยหนูประสานจะทํำที่ได้เลยไหมก็ปรสานได้แต่ส่วนใหญ่นะคน่ะอยคนที่พอทํางานได้อะไรได้เขาก็คนนอกเขาก็จะดี เขาเข้ามาประสานเรื่อยๆอ๋อก็แสดงว่าหนุ่มสาววัยแรงงานเนี่ยก็คือก็มีมีงานทำอยู่แล้วมีบ้างเพรานั้นที่ไปหาเก็บของเก่าเพื่อช่วยเหลือตัวเองตรงนี้ก็ไปเรื่อยๆแต่แรงงานก็มีมีจุ่ม ราะว่าของพุ่งบางทีคาะแต่ของพุ้งอย่างบางทีรับเหมาเป็นงานเป็นจอบๆเป็นจอบๆอ,อย่างเชาสมมุติว่าครั้งหนึ่งเนี่ยพุ้งก็ให้ครั้งละห้ายเลยนะคะแต่ว่าต้องทําให้เสร็จให้เนียบการที่เราบอกแต่งานมันไม่ได้ใช้สกิลมากแต่เราจะฝึกใหจ้จะอบลมให้ว่าต้องทําอะไรยังไงถ้าถ้าตรงนี้ก็เป็น อาจจะได้รบกวนขอเบอร์พี่นวลจันได้ว่าถ้าบางบางครั้งกุ้งขาดรางงานมีงานสวนกับงานในบ้านซึ่งในทุกครั้งที่ทำเนี่ยจะเป็นคนสึกอบรมให้ค่ะจะเป็นจะได้เราจะประชาสัมพันธ์ให้เลยให้เพราะบางช่วงเราอาจจะไม่รู้กับเขาเนะว่าเขาทำงานหรือเปล่าใช่ใช่ใช่ถามน่ะนะเพราะของพุ้งจะมีเรื่อยๆบางส่วนที่เราจะแมวเข้ามาก็ส่วนที่เป็นคนนี้ เ้าขอไม่ไา้ค่ะแล้วก็จะมีพวกหนังสือหรือถ้าไม่ได้ใช้ก็อาจจะเอาไปแบบว่าไปช่างขายแล้วเอาเลยได้เข้ารขบครัวก็ได้ค่ะใช้หมดเลยที่เป็นขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปนะครับเอได้เคยมาบริจาคแล้วครั้งหนึ่งค่ะแต่ว่าไม่ไม่เจอพี่เจอพี่ผู้หญิงค่ะวันนี้พอดีได้พักก่อนด้ยค่ะเดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวที่ไทยกันเนะเดี๋ยวช่วยม,มีมีปลนปอนบ้างยังยัง,ย,งยังไม่หมดเดี๋ยวถ้ามีอีกเดี๋ยวหนูเอาเอามามาส่งเขาอีก